ปู
じいちゃん。
セトス、
เซทอส
その。
ต้องเข้มแข็งเข้าไว้นะ
ありがとう。
เห็นไซโน่แปลงร่างปุ๊บตายเลย
じいちゃんとの思い出を懐かしんでるだけだよ。
ก็แค่คิดถึงเขานิดหน่อยนะ เสียใจด้วยนะ
覚悟はしてたんだろ。
นายคงเตรียมใจไว้ล่วงหน้าแล้วสินะใช่ไหมล่ะ
ああ。
ใช่ละ
じいちゃんの体はもうボロボロだった。
สุขภาพของปู่ไม่ค่อยแข็งแรงการที่มีเขามีชีวิตอยู่มาถึงทุกวันนี้ก็ฝืนมามากพอแล้วล่ะ
無理して今日までじいちゃんが見てる中、
ในสุดพวกเราก็ทำเรื่องนี้ให้สำเร็จตอนที่เขายังมองเห็นนะ
この一件にもけり。
これからどうするつもりだ？
ต่อจากนี้นายมีแผนจะทำอะไรต่อเหรอ
じいちゃんの意志に従うなら、
ตามความปรารถนาสุดท้ายของปู่วิหารความเงียบงันจะยอมจำนนต่อผู้มีพลังแห่งเฮอร์มาดูวิสมากที่สุด
沈黙の殿はヘルマヌビスの力を最も多く持つ者が上に立つべきだ。
ไซโน่นายเคิร์นก็จะขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่นะ
それが無理だと
นายเองก็รู้นี่ว่าเป็นไปไม่ได้
お前も分かっているだろう。
ฉันเป็นเจ้าที่มหามาตาที่จะต้องอยู่ที่สถาบัน sumeru นะ
俺は大マハマ、そう言われる気はしていたが、
แต่ก็คิดว่าจะต้องมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
そもそも俺は
ฉันก็ไม่ค่อยรู้อะไรเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมบุคคลและหนังสือของที่เท่าไหร่
ここの環境やメンバー、文献のことなどほとんど知らない。
ไม่เหมาะที่เป็นผู้นำของพวกนายหรอก
セトス、
เซทอส
最もふさわしい後継、もし俺たちが決闘をしなければ、
นายนั่นแหละคือผู้สืบทอดที่ดีที่สุด ถ้าพวกเราไม่ได้ทำการประลองกันหรือนายยังเตรียมการอย่างอื่นเอาไว้
あるいはお前が他に手段を用意していたら、
ก็มีแนวโน้มที่ว่าเสี้ยวจิตแห่งบาร์ก็อาจจะไปอยู่ในมือของนายไปแล้วก็ได้
罰令は今全てお前の手にあったかもしれない。
บามูลเองก็คงจะคิดแบบนั้นเหมือนกัน
君は、
นายคิดว่าปู่เป็นคนแบบนั้นเหรอ
じいちゃんがそうか。
ああ。
ใช่แล้วล่ะ
けど
แต่ดูจากท่าทางของบามูลแล้วเขาก็ไม่ได้แปลกใจกับพฤติกรรมของนายมากนักนะ
バムーンの様子を見た限り、君たちの行動にあまり驚いてなかったみたいだ。
บางทีเขาอาจจะคาดการผลลัพธ์แบบนี้เอาไว้แล้วก็ได้
とにかく
เอาเป็นว่า
罰令が俺の元にある以上、
ในเมื่อเสี้ยวจิตแห่งบาร์อยู่กับฉัน
俺が決めさせてもらう。
งั้นฉันจะตัดสินใจเอาเลยก็ได้ใช่ไหมล่ะ
セトス、
เซทอส
バムーンを継いで
ฉันอยากให้นายรับตำแหน่งของบามูลและขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่
お前が新たな首領になれ。
นายเหมาะสมกว่าฉันและต้องทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอนถือซะว่าช่วยฉันก็แล้วกันนะ
お前は俺よりふさわしい。きっと
でもそれじゃあ、
งั้นเรื่องที่เกิดขึ้นก่อนอันนี้ก็ไม่มีความหมายแล้วสิ
今までのことはどれも無意味だ。
そんなことはない。
ก็มีอยู่นะตอนนี้พวกเราเป็นมิตรกันไม่ใช่ศัตรู
お前と俺は今や敵じゃなく友だ。
นั่นหมายความว่าทางสถาบันกับวิหารแห่งความเงียบงันกลับมาเป็นพันธมิตรกันอีกครั้ง
つまり教令院とこの意味は非常に大きい。
มันมีความหมายมากเลยนะเซทอส
セトス、
นายต้องเชื่อว่าทุกอย่างกำลังดีขึ้น
すべてが良くなってる。
พวกนายก็เหมือนกัน งั้นก็ได้
そっか。
งั้นนี่ก็คงจะผลลัพธ์ที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
実は薄々感づいていたが、
ที่จริงฉันก็แอบรู้สึกว่าตั้งแต่ต้นบามูลก็แค่กดดัน
バムーンはプレッシャーをかけることで、
ให้พวกเราเดิมพันเสี้ยวจิตแห่งบาร์เพื่อตัดสินแพ้ชนะ
初めから俺たちに罰令を、そうすれば
ด้วยวิธีนี้ไม่ว่านายจะเอาเสี้ยวจิตแห่งบาร์กลับมาหรือสละเสี้ยวจิตแห่งบาร์แต่พลังของเฮอร์มาดูบิสจะรวมอยู่ในร่างกายของคนคนเดียวอยู่ดี
罰令を取り戻したとしても渡したとしても、ヘルマヌビスの力は一人に集まる。お前が勝てば
ถ้านายชนะวิหารแห่งความเงียบงันจะได้พลังเพิ่มเป็น2 เท่าแต่ถ้าฉันชนะเขาก็รู้ว่าเขาจะไม่ยอมเข้าตำแหน่งผู้นำของวิหารแห่งความเงียบงัน
沈黙の殿の力は倍増。俺が勝っても考えなしに沈黙の殿の首領になることはない。ましてや
และอย่างหุนหันพลันแล่น
力でお前らを屈服させないことも
และยิ่งไม่ต้องพูดถึงการใช้กำลังกับพวกนายด้วยเลย
バムーンは予測。神の導きだけでなく、
นอกจากการชี้นำจากเทพแล้วเขายังต้องการสนับสนุนสถาบันด้วยเช่นกันเขาจึงรับผิดชอบทุกอย่างเพื่อให้คนรุ่นหลังมารับช่วงต่อของวิหารความเงียบงันที่ไร้ภาระผูกมัด
彼には教令院の支援も必要だ。バムーンが全ての責任を背負ったのは比較的負担の、そうすれば後継者が誰であれ
ไม่ว่าผู้สืบทอดจะเป็นใครการเจรจาสถาบันก็จะง่ายขึ้น
教令院との交渉はやりやすくなる。
ใช้จดหมายล่ออาจารย์ออกมาก่อนส่วนเรื่องต่อจากนี้ไม่ว่ายังไงก็จะเป็นผลย่อมเป็นผลดี
手紙一通で先生をおびき出して
大マハマ。
トラは
นึกว่าเจ้าที่มหามาตาจะไม่สนใจรายละเอียดเล็กๆน้อยๆพวกนั้นซะอีก
そんな細かなところまで考えないと思ってたよ。確かに君の言う通り、
ก็อย่างที่นายพูดนั่นแหละ เรื่องพวกนี้ช่างกระปู่วางแผนเอาไว้แล้ว
そういうことは僕もじいちゃんも考えてた。
เพราะว่าต้องหาวิธีฟื้นความสัมพันธ์กับสถาบัน
何としても教練員との関係を改善しなければ。
อย่างน้อยก็ใช้ประโยชน์จากพิธีกรรมนั้นนะ
セノ、
แล้วก็ขอบคุณนะไซโนะเพื่อเป็นการตอบแทน
感謝するよ。
คนที่นายและท่านหญิงน้อย kusanali
そのお礼に、君と暗草なりデビが認めたものには、
ยอมรับจะได้รับ เกียรติให้มาที่วิหารความเงียบงันเพื่อหาความรู้เพิ่มเติม
沈黙の殿でさらなる知識を学ぶ。沈黙の殿は現在、
วิหารความเงียบงันคือองค์กรที่
キング・デシェレト文明に関する情報
รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอารยธรรมของราชาดิเชตมากที่สุดในปัจจุบัน
を最も多く有する組織だ。
สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติม
君たちが必要とするとき、
ตอนที่พวกนายต้องการได้แต่การคัดเลือกของพวกนาย
でも君たちは慎重に選択しなければならない。
จะต้องรอบคอบและระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้มนุษย์ทำผิดซ้ำซากนะ
人類が同じそうだ、
จริงสิทิงนาริ
ティナリー、
ปู่ดีใจมากที่ได้เจอนาย
じいちゃんが君に会えて嬉しがってたよ。
นายเป็นลูกหลานของวาลูก้าชูนา
君はワルカシナの末裔で、
ส่วนพวกเราก็คือผู้สืบทอดเจตจำนงของเฮอร์มันดูบิส
僕たちはヘルマヌビスの伝記によると、
ในเรื่องราวของเฮอร์มันดูบิสเขาเป็นนักปราชญ์ที่ราชาเดเชตเลือกมาจากชาวทิกนาเลียน
ヘルマヌビスはティナル人の中からキング・デシェレトによって選ばれた賢者で、
ด้วยร่างกายอันสูงส่งจึงได้กลายเป็นพันธมิตรของเทพเจ้า
偉大なる身で神の賢者。その後、
ต่อมาเขาได้
彼はティナル人の仲間と共に
เข้าร่วมต่อสู้ เพื่อเป้าหมายสูงส่งร่วมกับชาวสหายทิกนาเลียนของเขา
崇高な目的のために戦った。
แต่การต่อตั้งวิหารแห่งความเงียบงัน
沈黙の殿の設立からトゥライトゥーラの破滅まで、
จนถึงการล่มสลายของทูเรทารูไททูเรทาร่า
彼らはずっと肩を並べて戦ってきたんだ。
พวกเขาก็อยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอด
トゥライトゥーラを離れたティナル人は
ชาวทิกนาเลียนที่ออกจาก
一般人と共にウリンへと移住した。
ทูเรทูล่าได้อพยพไปยังป่าฝนพร้อมกับคนธรรมดาหลายร้อยปีก่อน
数百年後、一部の人は砂漠に戻ったけど、
ต่อมาคนบางส่วนก็กลับสู่ผืนทราย
多くのティナル人はそのままとどまり、
แต่ชาวทิกนาเลียนไม่น้อย
子孫を残してる。
ได้อยู่ต่อ และแผ่กิ่งก้านสาขาออกไป
もしかしたら
บางทีคนพวกนั้นอาจจะเป็นบรรพบุรุษของนายก็ได้
その人たちは君の先祖なのかもしれない。
なるほど。
อย่างนี้นี่เอง
僕の名前は
พอพ่อเคยบอกว่าชื่อของฉันมาจากคำว่าชาวทิกนาเลียน
ティナル人から取ったって父から聞いてたけど、
คิดไม่ถึงเลยว่าที่แท้ก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
まさか僕も沈黙の殿と深い関わり。
วิหารความเงียบงันด้วยเหมือนกัน
悪くないな。
ฟังดูไม่เลวนะ
そういえば、
จริงสิพวกนายเห็นไซรัสบ้างไหม
ジュライセンはどこ行ったん？
ジュライセンは
ไซรัสได้อยู่ในห้องนอนของปู่นะ
じいちゃんの寝室にいると思う。
ดูเหมือนเขาจะคิดถึงปู่มาก แต่ก็ไม่อยากทำแบบนั้น
あの人もじい。
ต่อหน้าฉันด้วย
すべてが君と
ทุกอย่างล้วนเป็นแผนของนายกับบามูล
バムーンの計画だったというのなら、
งั้นเขาก็คงไม่ได้เกลียดไซรัสมากขนาดนั้นหรอก
彼は。
さあ、
ใครจะไปรู้ล่ะ
どうだろ
ไม่ว่ากับไซรัสก็ดีพวกเธอก็ดีหรือฉันก็ด้วย
う。もしかしたらジュライセンも君たちも、
แต่ก็เป็นแค่มือที่ปู่ใช้ในการปรับวิถีทางเท่านั้นแหละ
そして僕さえも、じいちゃんにとっては軌道を修正するための道具だ。
เขาแย่เนอะ
歴史の岐路に立たされた時、
ณจุดพลิกผันของประวัติศาสตร์มักจะมีคนที่ต้องตัดสินใจอยู่เสมอ
誰かが決断をしなければ。このことは
ฉันจะรายงานเรื่องนี้ให้ท่านหญิงน้อยคุซาริทราบอย่างละเอียดและจะจัดให้มีตัวแทนจากสถาบันมาพบนายที่ทะเลทราย
暗草なりデビ様にご報告しよう。それから教令院の代表を裁く。お前も落ち着いたら
ร้อยนายจากธุระ
ウリンに来てくれ。
ตัวเองเสร็จแล้ว
何日か泊まって
ก็มาที่ป่าฝนสักหน่อย
そこの人々とつながりを作っておくといい。
อยู่สัก 2-3วันจะได้ติดต่อสื่อสารกับทุกคนมากขึ้น
協力するなら
ในเมื่อต้องร่วมมือกันทั้งสองฝ่ายก็ควรต้องรู้จักกันให้มากกว่า
互いをより知っておくべきだ。
うん、
เดิมนะ ตกลง
そうするよ。それじゃ、
งั้นก็ไว้เจอกันนะทุกคน
みんな。
またな。
ไว้เจอกันนะ
絶対遊びに来いよ。
อย่าลืมมาเล่นกับพวกเราด้วยล่ะ ขอทุกอย่างราบรื่นนะเซทอส
もういい年なのにこんな危険を冒すとは。
แกปูนี้ยังหาเรื่องไปเสี่ยงอันตรายอีกเด้อถ้าเกิดเรื่องใครจะรับผิดชอบฮะ
大事になったらどうするつもりだ。
ใครเป็นคนแก้ปัญหา
誰が
まあそうカッカするな。
เอ้ยอย่าตะโกนจะได้ไหม
仕方ないじゃろ。
นี่มีทางเลือกนี่หว่า
仕方ないとはなんだ。
อะไรคือไม่มีทางเลือก
長いこと学者をしてきて髪も真っ白だというのに、
นักวิชาการอย่างนายใช้ชีวิตมาตั้ง ทั้งชีวิตจนหัวงอกทั้งหัวแล้วเนี่ยยังคิดว่าตัวเองอายุ
まだ自分が20 歳で
20 หรือวัยที่สามารถแสดงเป็นฮีโร่ได้แล้วเหรอ
英雄を気取れる年齢だと思っているの。命を捨てに砂漠に行くなんて
วิ่งลงหาที่ตายไปถึงทะเลทรายไม่รู้จริงๆว่านายใช้สมองส่วนไหนคิดอย่างดีนะที่บามูนน่ะไม่ได้บังคับผลักไสนายไปตายน่ะ
何を考えているんだ。バムーンが君を死に追いやらなかったのを感謝しない。
ああ、はいはい。まったく君は
นี่นายช่วยเขาหรือช่วยฉันกันแน่เนี่ย
一体どっちの味方なんじゃ。
ฉันต้องหาที่เป็นเพื่อนร่วมชั้นและเพื่อนร่วมงานของนายนะ
君の同級生で。
ああ、もう呆れて物も言えない。
หมดคันจะพูดกับมึงจริงๆเลย นายก็เป็นแค่คนแก่อ่อนแอแหละนะ
君ってやつはほんとそう。
何を言っとる。
เอ้ยบูดอะไร
わしは年老いた英雄じゃぞ。
ฉันก็เป็นถึงฮีโร่แก่ชราที่ปกป้องพลังของเจ้าหน้าที่มหามาตา
体一つでsumeru のマハマトラの力を守ったでは。でもまあ、なんだ、
sumeru เอาไว้ด้วยเลือดและเนื้อเลยนะ แต่ก็เอาเถอะ ก็ได้คราวนี้ฉันผิดเอง
確かに今回は
กลับไปทำงานที่
わしに落ち度があった。
นะให้นายที่สถาบันเดือนหนึ่งก็พอใช่ไหมล่ะ
教令院に戻ったら。
1ヶ月？
เดือนหนึ่ง
いいや、
3 เดือนต่างหาก
3。
ティナリの先生、
อาจารย์ที่ทริดุด่าสายลับด้วยท่าทางมีความสุขมาก
ジュライセン嬉しそうに怒ってるな。
พวกเราอย่าเข้าไปเลยจะดีกว่านะ
近づかないでおこう。
คนแก่ทะเลาะกันหนุ่มสาวเพ่นดีกว่า
先生が悪いんだ。
อาจารย์หาเรื่องเองไม่ต้องสนใจเขาหรอก
気にしな。
ไม่ได้เห็นอาจารย์มีชีวิตชีวาขนาดนี้มาตั้งนานแล้วเนี่ย
先生のあんなに元気な姿を前回
ครั้งล่าสุดที่ฉันเห็นเขาด่าคนอื่นด้วยสีหน้านิ้วคิ้วขมวดแบบนี้ก็ตอนที่ฉันยังเรียนอยู่แหละนะ
先生が興奮して人を怒鳴ったのは僕がまだ
そうだ。これからみんなに事件の解決を伝えに行くんだが、
ฉันอยากไปแจ้งทุกคนว่าเรื่องทุกอย่างคลี่คลายแล้วพวกเธอจะไปด้วยกันไหมล่ะ
お前らそれが終わったら
ส่งข่าวเสร็จจะไปกินข้าวด้วยกันฉันเลี้ยงอ่ะว่าไหม
飯をおごろう。
妥当な報酬だね。
เข้าท่าฉันไปด้วย
うん、
พูดขนาดนี้แล้ว
行くよ。
おいらも
ฉันไปด้วยมาไปกันเถอะ
よーし。
見つけた。
เจอแล้ว
おい、
นี่ขอเลย
これ。
あ、
ทุกคนกลับแล้วเหรอ
戻ってきたんだ。ほーい、
โอ้ยมาพอดีเลยอยากรู้ว่านี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่นี่ว่าพวกเธอวิ่งแจ้งเข้าไปทะเลทรายแถมยังเจออันตรายครั้งใหญ่ซะด้วย
ちょうどいいところに来たな。何があったのか聞こうとしてたところじゃ。砂漠。
もう解決した。
จัดการเรียบร้อยแล้วล่ะ
そこは問題ではない。
ปัญหาไม่ใช่เรื่องนั้นซะหน่อย
セノもティナリも、
เธอก็ด้วยเธอก็ด้วย
そしてお前たちもだ。
แล้วพวกเธอสองคนก็ด้วย
なんでそう不用心なんじゃ。
ทำไมถึงไม่ระวังตัวขนาดนี้ล่ะเรียบร้อยโดนป้าด่าแล้ว
トラブルにあったなら助けを求めるべきじゃ。
ถ้าเจอเรื่องอะไรก็ขอความช่วยเหลือกันก็ได้นี่นะ
この先輩は助っ人として最適じゃろ。
รุ่นพี่อย่างฉันน่าจะเป็นผู้ช่วยได้ดีไม่ใช่หรือไงอีกอย่างฉันเองก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับทะเลทรายเยอะแยะเหมือนกันนะ
それに、わしは砂漠講義を。
今は faruzan 先輩に逆らわない方がいい。
อย่าไปแย้งรุ่นพี่ faruzan จะดีกว่านะ
ああ。
พูดถูกนะ
そうだな。
นั่นสินะ
わしがこのことを言うのは初めてじゃないぞ。
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฉันพูดถึงปัญหา เวลาต้องพึ่งพาคนอื่นก็ต้องรู้จัก
もっと他人を頼れ。
ที่จะพึ่งพาคนอื่นเข้าใจไหม
わかったか？でないと。
ไม่งั้นแล้วก็ โคเล่ไม่เข้าใจ
これ、早く何とかしてくれ。
โคเล่คิดหาวิธีช่วยพวกเราเลยเข้า
あ、助けを求められてる。
ส่งซิกสินะ เอาละคงต้องใช้ทางไม่ตายแล้วล่ะ
よし、ここはあれを。ファ
รุ่นพี่ faruzan อย่าเพิ่งโหไปเลยนะ
ルさん先輩、まずは落ち着いてくれ。
ก็แล้วคุณบอกว่าจะพาฉันไปเดินชมสถาบันนี่
この前、
ข้อเสนอนั้นยังอยู่ไหมอะ
教令院を。何？
ไหน
おお、
อ๋อ
本当かこれ。
จริงเหรอเนี่ย
あの件を覚えててくれたのじゃな。
ที่แท้คนนี้ยังจำได้เหรอเนี่ยเยี่ยมไปเลย
よしよし、この先輩が昔講義を受けた場所を。
งั้นฉันจะพาไปดูสถานที่ที่พวกเราเคยเรียนด้วยกันเมื่อสมัยก่อนนะ
faruzan がコレイを連れてったぞ。
faruzan ลากโคเล่ไปแล้วเธอเป็นไกด์ของสถาบันหรือไงกันนะ
あいつ。
コレイ、コップ。
โคเล่แก้ว
え？
อ๋อ
ああ、わかった。コップとは何じゃ？
แก้วอะไรเหรอ
なんでも
ไม่มีอะไรหรอกอาจารย์ที่เรียกเตือนว่าเวลาอยู่ข้างนอกอย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆนะ
ないよ。外にいるときは水を飲むのを忘れないようにって意味なんだ。
コップは
แก้วมาถึงการรวมตัวกันที่ร้านกาแฟตอนเรียน
カフェに集合するという意味だ。学生時代、
ฉันกับทิกนาริใช้
俺とティナにもこの合言葉を作っていた。
รหัสลับนี่เหมือนกันเป็นสัญญาสืบทอดกันมาในครอบครัวส่งต่อไปยังน้องสาวแล้วล่ะ
代々伝わるも。
なるほど、
อย่างนี้นี่เอง
そうだったのか。
ああ、あと二人だ。
ยังเหลืออีก2คน
あいつらにも声をかけよ
เรียกพวกเขาไปด้วยกันเถอะ
う。俺の見間違いじゃないよね。
ฉันไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเนี่ยพวกนายตั้งใจเรียนหนังสืออยู่ที่นี่เนี่ย
お前ら、ここ。
使い終わった資料を片付けてるんだ。
กำลังจะเลเบลข้อมูลที่ใช้ไปนะ เยอะมากเลยนะดูสิ
見ろ。
急ぐ必要はない。
ไม่ต้องรีบร้อนหรอก ยังไงหนังสือพวกนี้ก็ไม่มีใครอ่านอยู่ดี
どうせ読む人はいないから。
今回は
คราวนี้ต้องขอบคุณพวกนายมากเลยนะ
君たちのおかげ。
ああ、
ขอบคุณพวกนายมากเลยล่ะเรื่องราวคลี่คลายอย่างราบรื่นแถมผลลัพธ์ก็ดีกว่าที่คาดไว้อีก
おかげで問題はうまく処理できた。予想。
なるほど。
อย่างนี้นี่เองวิธี
沈黙の殿が身を守るために使っていた手段は、
ที่วิหารความเงียบงันใช้ป้องกันตัวที่พิเศษมากไม่แปลกใจที่จะซ่อนตัวได้นานขนาดนี้
そんなにも特殊なものだったのだな。
しかもそんなにたくさんの文献が保管されてるなんて。
แต่ยังเก็บเอกสารเอาไว้เยอะขนาดนั้นด้วยถ้ามีโอกาสอยากจะเห็นด้วยตาตัวเองจังเลยนะ
いずれその日は来るだろう。
ต้องมีวันนั้นแน่ไม่ว่ายังไงความหมายของวิหารความเงียบงันก็มีความสำคัญมาก
何にせよ、沈黙の殿の意義は今回の礼として
เพื่อเป็นการขอบคุณ
コーヒーと食事をおごろう。
เดี๋ยวฉันเลี้ยงกาแฟให้นะ
うん。
ฟังดูไม่เร็ว
悪くない誘いだ。
なら、
ก็ดีหรอกแต่ช่วงนี้ฉันดื่มกาแฟเยอะเกินไปแล้วขอสั่งอย่างอื่นดีกว่านะ
お言葉に甘えさせてもらおう。
ああ、構わない。
ไม่เป็นไรหรอก
では行く。
งั้นก็ไปกันเถอะ
そこで
จากนั้นจู่ๆเขาก็โจมเข้าต่อสู้แล้วก็โจมตียังไงล่ะ
こいつがブワーッと飛びかかって、それからティナにもすっ
แล้วก็ทีนี้ก็เข้าต่อสู้เก่งมากเลยล่ะ
ごく強かったぜ。
คราวนี้พวกเราชนะ3ตาติดเลยล่ะ
3 戦とも全部勝った。
うわ
ว้าว
ぁ、目の前で見たかったというべきか、
ไม่รู้ว่าควรจะพูด ไม่รู้ว่าควรพูดว่าอยากเห็นจังหรือว่าเป็นห่วงพวกเธอดีนะ
お前たちが心配だったというべきか。
なかなかいい再現だった。
เป็นการถ่ายทอดที่ดีถึงจะพูดคลุมเครือแต่ก็ทำให้รู้สึกมีชีวิตชีวา
気持ちも高ぶったよ。
なんだと。
อะไรกัน
おいらちゃんと話せてただろ。
ก็บอกแล้วเป็นไงว่าพุ่งเข้าไปก่อนแล้วชักดาบออกมาแบบเนี้ย
まずドワーッと飛びかかって、
จากนั้นก็หันหลังกลับแล้วก็ปัดป้องนะ
シュッと剣を。
3戦とも勝った上に
ชนะ3ตาติดแถมยกตำแหน่งผู้นำให้อีกด้วยไซโน่นี่สง่างามมากเลยล่ะ
首領の座も譲るなんてかっこいいじゃねえか。
当然だ。
เขาไม่แน่นอนอยู่แล้วแข็งแกร่งย่อมสง่างาม
強者は強者なりの風格を持つべきだからな。
ของผู้แข็งแกร่ง
今回は僕も強者になってみたけど、
ครั้งนี้ฉันจะกลายผู้แข็งแกร่งเหมือนกันไม่ค่อยได้ต่อสู้กับใครในทะเลทรายเท่าไหร่รู้สึกพิเศษมากเลยล่ะ
砂漠で戦うことはめったにないから、
สถานที่ต่อสู้ก็ดูมีความขลังมากเหมือนกัน
なかなか不思議な体験だったよ。
そうだな。
ใช่แหละ
かなり壮観だったぞ。
อลังการวังเวอร์สุดๆไปละ
しかも。
คือว่าอย่างนี้นะ
パイモン、
ไพมอนอย่ามัวแต่พูดเลย
話に夢中になるのもいいな。
ของหวานมาเสิร์ฟแล้วนะ
さて、
วันนี้พอแค่นี้ดีกว่า
今日は
家に帰る前に
ก่อนกลับบ้านก็ควรไปเก็บหนังสือที่ยังแจกไม่เสร็จที่วานปัญญาก่อนไหม
知恵の殿堂で整理できてない本を。
そうだな。
じゃあ失礼する。
ก็ไว้เจอกันใหม่นะ
僕もお先に失礼するよ。
งั้นผมไปก่อนนะไว้เจอกัน
また。
คนนี้พักผ่อนให้เต็มที่แล้วล่ะ
今夜はゆっくり休んでくれ。
私も30
ฉันก็ต้องไปขอบคุณกลุ่มภาคี 30ก่อน
人間のところにお礼を言いに行かなきゃ。
อีกอย่างคุณนาฟิสก็บอกว่าฉันจะไปทำความเข้าใจกระบวนการทำงาน
それとナフィスさんが教令院の仕事の流れを教えてくれるって言って。
บางส่วนของสถาบัน งั้นฉันขอตัวก่อนนะ
コレイは人付き合いがうまくなったな。
โคเล่เข้าคนอื่นได้ดีขึ้นเยอะเลยนะ
みんなだんだん成長してるみたいだ。
ทุกคนกำลังเติบโตขึ้นอย่างช้าๆนะ
ああ。
ใช่ละ และเสร็จเช้ารู้สึกเหมือนเรื่องทุกอย่างจบลงแล้วล่ะ
や一件落ドタバタした後、
หลังจากยุ่งกับงานก็นั่งกินกินดื่มดื่มพูดคุย
座ってご飯を食べておしゃべりする。
ไปมานี่ต่าง
まさしくこれが人生ってやつだぜ。
หากล่ะคือชีวิต ขนมหวานที่ไซโน่เลี้ยงก็อร่อยจังเลยนะคราว
セノがおごってくれたデザートほんと
หน้าฉันอยากมาอีกเลยล่ะ
うまかったな。
งั้นคราวหน้าพวกเราค่อยมาใหม่นะ
旅人、
หรือมีไพมอนทิงนี้
パイモン、ティナリ。
ตอนนี้พวกเธอมีแผนอะไรไหมล่ะ
これから予定はあるか？何もなければ、
ถ้ามีแล้วก็ช่วยไปสถานที่หนึ่งกับฉันหน่อยได้ไหม
俺についてきてほしいんだが。
ที่ไหนเหรอ
秘密だ。
เขาเก็บเป็นความลับก่อนนะเป็นเซอร์ไพรส์ให้เธอนะ
サプライズだからな。
だいたい見当がつくけど。
พอนึกออกแล้วล่ะก็เป็นเซอร์ไพรส์จริงๆนั่นแหละ
気になるぞ。
พูดซะชักสงสัยแล้วล่ะ
よし、
งั้นก็ไปกันเถอะเร็วๆเข้า
早く行こうぜ。
久しぶりに来たね。
ไม่ได้ขึ้นมานานแล้วเนี่ย
ここが連れてきたかった場所か。
ที่แท้เป็นสถานที่แบบนี้เองเหรอเนี่ย
高
สูงจังเลยนะ
いな。
手を貸そうか？
อยากให้ช่วยไหม ปีนต้นไม้เก่งกว่าลิงก็ฉันนี่แหละ
<laughs> わかったよ。
อย่างนั้นก็ได้
悪くないだろ。
ที่นี่ไม่เร็วเลยใช่ไหมล่ะ
わお、
สูงมากเลยวิวก็สวยสุดด้วย
めちゃくちゃ高くて景色。
旅人、
ลูมิน มีอะไรเหรอ
振り返ってみてくれ。
มองดูด้านหลังสิ สวยจังเลยนะ
ここは俺の秘密基地でな。
ที่นี่คือฐานะของฉันจะพาแค่เพื่อนสนิทมาเท่านั้น
連れてくる学生時代はよくここでぼーっとしていた。
สมัยเรียนฉันมักจะแอบขึ้นมานั่งเหม่อลอยอยู่บ่อยๆนะตอนนั้นฉันยังเด็กเพื่อนก็ไม่ได้มีเยอะแยะ
あの頃の俺はまだ幼く、昔の俺も
ตอนฉันในอดีตก็ยังมีคำถามเหมือนกับเซทอสนั่นแหละ
セトスと同じような疑問を抱いていたんだ。
ฉันเป็นใคร ทำไมถึงมีพลังแบบนี้และทำไมต้องต่อสู้ด้วยนะ
天から授かったものが
พรสวรรค์ที่เราได้รับมา
自分の居場所を見つけるのを助けてくれる。
จะช่วยพวกเราหาจุดยืนท่ามกลางผู้คนได้นี่คือประสบการณ์ของฉันเซทอสเองก็หาจุดยืนได้เช่นกัน
俺はそうしてきたし、セトスも同じ道をたどるだろう。
ตราบใดที่พลังของเฮอร์มาดูบิสยังคงอยู่
君たち、
พวกเราสองคนดูเหมือนเป็นพี่น้องกันเลยนะ
まるで兄弟みたいだよね。
ああ、
ฉันก็คิดอย่างนั้นแหละ
俺もそう思っていた。
เติบโตขึ้นกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งมาก
当然だ。
แน่นอนอยู่แล้ว เรื่องที่ไม่ควรถ่อมตัวฉันก็ไม่เคยถ่อมตัวหรอกนะ
謙遜しなくていいところは素直に受け入れる。
昔、ここでおしゃべりしながら宿題をしてたら、
เมื่อก่อนพวกเราเคยคุยเล่น เรื่องและทำการบ้านที่นี่เซโน่ยังเผลอทำผลไม้หล่นลงไปโชคดีที่เขามือไวคว้าจับได้ทันนะ
セノがうっかり果物を落としたことがあったよね。慌て。
あの一回きりだ。
ก็แค่ครั้งนั้นครั้งเดียว
今はありえない。
ครั้งนี้ฉันไม่มีทางมือลื่นหรอกนะ
手を滑る。
懐かしいね。
น่าคิดถึงอย่างเลยนะ ไม่ได้เป็นนักเรียนมานานแค่ไหนแล้วเนี่ย
久しぶりに学生。
そんな姿のセノ想像できなかったけど、
พูดตามตรรกะแล้วฉันจินตนาการภาพที่ไซโน่ทำเรื่องแบบนั้นไม่ค่อยออกเลยซ้ำแต่ไม่รู้ทำไม
なんだか頭の中でだんだんイメージ。
ฉันกลับเห็นภาพตรงหน้า
その辺でやめてくれ。
ไม่ต้องคิดได้แล้วนะ
ん？あれは？
ทางนี้คือ
先生だ。
อาจารย์นี่นะ
お前らはここにいてくれ。
พวกเธอคุยกันไปก่อนขอตัวไปนึงนะ
俺はちょっと行ってくる。
いってらっしゃい。
ไปดีมานี้นะ
え、おい、
อ่ะกระโดดลงเลยเหรอ
飛び降りちゃった。
ระวังเลยดิ
これは、
ให้ตายสิ รูปนี้ดูแย่เกิน
なんと。
先生、
อาจารย์มัวแต่บ่นพึมพำอะไรอยู่ตรงนี้คนเดียวนะ
何一人でブツブツ言ってる。
おお、セノか。
มาดูออกมาพอดีเลย
ちょうどいいところに来た。
นายดูซิว่าฉันเจออะไรในสมุดบันทึกเก่านี่
古いノートから何が。
昔の写真？
รูปสมัยก่อนเหรอ
おお、
สมุดบันทึกเล่มนี้อยู่ในกองระเกะระกะห้องทำงานของนักปราชญ์ลืมหยิบมา
このノートは賢者の執務室の備品に埋もれてあってな。誰にも見つからないまま
ลืมหยิบ
ずっと忘れられてたんじゃ。
ของนักปราชญ์ลืมหยิบมันมาตลอดแต่ก็ไม่มีใครสังเกตนะ
さっきナフィスと教令院に戻って
เมื่อกี้ฉันปรึกษานาฟิสว่าจะกลับมาช่วยเขาที่สถาบันพอดีไปห้องทำงานก็เลยเจอมันเข้านะ
手伝いの件について話してたんだが、その時に執務。時間が経つのは早い。
เวลาผ่านไปเร็วจังเลยนะ ในรูปนายตัวเล็กนิดเดียวเป็นแค่เด็กน้อยคนหนึ่งอยู่เลย
写真の中の君はこんなに。
写真の中の先生も若い。
ในรูปคุณก็ดูเองก็ดูหนุ่มเหมือนกันนะ
ん？この写真、
เดี๋ยวนะรูปนี้ฉันจำได้ว่ารุ่นพี่ลิซ่าเป็นคนถ่ายนี่นะ
リサ先輩が
ああ、確かそうじゃったな。
ต้องใช่แน่ๆ ถ่ายองศาพิลึกแบบนี้นอกจากเธอแล้วจะมีใคร
こんな角度で撮るなぞ、あいつくらいしかおらん。
ถ่ายรูปฉันได้น่าเกลียดขนาดนี้อีก
それとこっちは、
แล้วก็ใบนี้พอเรางีบหลับอยู่แล้วเนี่ย
俺たちが犬。
こっそり撮ったんじゃろ。
แอบถ่ายพวกเราสองคนตอนเผลอหลับ
まったく、
ยายหนูคนนี้นะ
あの娘。
先生、
อาจารย์ ไม่มีอะไรจะพูดกับฉันหน่อยเหรอ
俺に何か。
はて、
พูดอะไรล่ะ
何のことじゃ？
บอกว่าถ่ายรูปได้เก่งเหรอ
写真。
พอถึงเวลาแบบนี้เข้าจริงๆฉันก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะ
いざこういう時になると、わしは決して善人ではない。
ฉันไม่ใช่คนดีเด่อะไรเป็นเรื่องปกติที่บามูนจะเกลียดฉันแต่ถ้านายเกลียดฉันด้วยก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้
バムーンがわしのことを恨むのも当然じゃろう。
何バカなことを言ってるんだ。
พูดอะไรเพ้อเจ้ออีกแล้วตาแก่นี่
ボケたのか。
はっ、その言葉を聞きたかったんじゃ。
จริงๆเลยถ้าอยากฟัง ที่อยากฟังก็ประโยคนี้ไม่ใช่เหรอ
砂漠を離れてから、
หลังจากออกทะเลทรายมาฉันก็ฝันถึงที่นั่นหลายครั้ง
わしは何度も夢であの場所を見た。
บางครั้งก็ฝันถึงเรื่องการทำวิจัยบางครั้งก็ฝัน
時に研究したり、時に彼らに助けられたり、あれは本当に
ว่าเพิ่งได้รับการช่วยเหลือจากพวกเขา มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากเลยล่ะ
とても楽しい時間だった。
พวกเราต่างเรียนรู้สิ่งต่างๆมากมายจากกันและกัน
セノ、
หลายปีมานี้ไซโน่
君はここ数年で
นายโตขึ้นเยอะเลยนะ
随分と成長し。
俺の先生であることを考慮して、
เป็นแกที่คุณเป็นอาจารย์และผู้มีพระคุณของฉันไม่สะดวกที่จะเปิดโปงความจริงที่ว่าคุณกำลังพูดจาไร้สาระว่างั้นฉันจะไม่ตอบอะไรดีกว่า
余計なことまで口走ってるのは突っ込まない方がいいな。
そう言いながら全部口に出しとるではないか。
พูดว่าจะไม่ตอบแต่ก็พูดออกมาหมดแล้วไม่ใช่หรือไง
まったく、
จริงๆเลยแกคนแก่อย่างฉันแบบนี้จะนับว่าเป็นฮีโร่ได้ยังไงกัน
このじじいをいじめるとはどこが英雄。お、また、
เดี๋ยวนะ
もう一枚写真が残っとるな。
ทำไมตรงนี้มีรูปอีกใบแล้วเนี่ย
これも
นี่เป็นรูปที่รุ่นพี่ถ่ายเหมือนกันนี่นะ
リサ先輩が撮ったものじゃないか。
เธอถ่ายรูปไปกี่ใบกันแน่นะ
一体何？
こう見ると、
ดูไงตอนเด็กน่ารักน่าดูกว่า
小さい頃は可愛くて素直じゃったな。
แถมยังซื่อตรงอีกด้วยนะ
先生も昔はまともだった。
เมื่อก่อนอาจารย์เองก็ซื่อตรงเหมือนกันนั่นแหละ
君というやつは、
นายเนี่ยนะพูดมุกตลกเก่งกว่าฉันซะอีกแถมยังเถียงชนะฉันด้วย
ジョークも口答えも、わし。
そう言わないでくれ。
จะพูดแบบนั้นสิฉันนับถือคุณมากเลยนะ
先生のことは今。
うん、
ต้องแบบนั้นสิ
まあ、それならいい。なあ、セノ。
ฉันว่าไว้พวกเราหาเวลาไปเจอที่รุ่นพี่ลิซ่าของนายบ้างดีไหมล่ะ
時間を見つけて、リサに会いに行かん。
ああ、
เอาไว้เอาสิ
構わない。時間を作って会いに行こ
ไว้หาเวลาไปเยี่ยมเธอที่มอนแซกกันเถอะ
う。
よし、なら予定に書いておこう。
ได้เขียนใส่กระดกกาไว้เลยสัปดาห์หน้างั้นไปกัน
来週出発じゃ。おっ
ไม่ใช่สัปดาห์หน้า
と、来週はトマト栽培の対決じゃったな。
สัปดาห์หน้าเป็นการแข่งขันมะเขือเทศฉันต้องปัดมือกับซาฮาฮาดิให้ตายกันไปข้างก่อน
ザハハディと決着をつけねば。
もっと他の趣味を作ってくれ、
หางานอดิเรกอื่นเถอะอาจารย์
先生。